พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมูพันธุ์ดี ผสมพันธุ์เป็นลูกหมูพันธุ์ดี ลูกหมูสายพันธุ์ดี มีจำหน่ายที่ แฟมิลี่ฟาร์ม แฟมิลี่ฟาร์ม เขายังจำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมู และจำหน่ายลูกหมูถึงรุ่นละสามร้อยตัว เลี้ยงง่ายโตไว ขายคล่อง ต้องหมู แฟมิลี่ฟาร์ม งานบุญงานบวชทุกงานอยากได้หมูรับประทานเชิญครับสั่งเรา งานบวชงานบุญทุกงานอยากได้หมูรับประทานเชิญครับสั่งเอา เนื้อดีมันดีหมูเรา เนื้อดีข้างในดีหมูเราเชิญมาสั่งกับเรา ที่แฟมิลี่ฟาร์ม
อยากได้หมูติดต่อได้ที่คุณสมพรแฟมิลี่ฟาร์มบ้านสะขุดตำบลสะขุดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สาม เจ็ด ห้า แปด สี่ อยากได้หมูคราวละมากๆเปลี่ยนเรื่องยุ่งยากให้กลายเป็นเรื่องหมูหมูต้องแฟมิลี่ฟาร์มเป็นคำตอบสุดท้าย